อ่านพระไตรปิฎก คำคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยเรื่องพระอัครสาวกบรรพชา กัณฑ์ที่สิบเก้าคัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยเรื่องพระอัครสาวกบรรพชา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตนะโคปนะสมเยนะสัญชโยปริภาชโก ราชกเหปติวสติมหาติยาปริภาชกะปริสายะสัตถิงอัตถเยหิปริภาชกะสเตหิติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัย ปิฎกเทศนามหาวิตถารนัยไตรภาคคัมภีร์มหาวรรค กัณฑ์ที่สิบเก้าว่าด้วยพระอัครสาวกบรรพชาตามพระบาลี อรรถกถาฎีกาสืบต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นมีปริพาชกคนหนึ่งชื่อว่าสนชัยปริพาชกได้อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ คฤหัสถ์ กับปริพาชกบริวารประมาณสองร้อยห้าสิบคนในคราวนั้น สารีบุตรโมคคัลลาก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับสนชัยปริพาชก สารีบุตรโมคคัลลานั้นได้ตั้งกติกากันไว้ว่าผู้ใดได้บรรลุสิ่งที่ไม่ตายก่อนผู้นั้นจงบอกกัน เช้าวันหนึ่งพระอัสสชิเถระเจ้าได้เข้าไปบิณฑบาตที่กรุงราชคฤห์ มีการกระมีการก้าวหน้ากลับหลังแลไปแลมาการคู้การเหยียดหน้าเลื่อมใส มีจักษุอันทอดลงสมบูรณ์ด้วยอิริยาบถเป็นอันดี สารีบุตรปริพาชกได้เห็นดังนั้นก็คิดว่าบุคคลเหล่าใดเป็นพระอรหันต์หรือเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยพระอรหัตตมรรคภิกษุนี้ก็ต้องเป็นผู้หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ที่กล่าวนั้น เราควรไต่ถามภิกษุนี้ดูว่าท่านบรรพชาเฉพาะต่อใคร ใครเป็นครูของท่านหรือว่าท่านชอบใจธรรมของใคร แต่กลับคิดอีกว่าไม่ใช่เวลาที่จะถามภิกษุนี้เพราะภิกษุนี้กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ตามละแวกบ้าน ควรเราจะติดตามภิกษุนี้ไปธรรมดาผู้ต้องการประโยชน์ทั้งสองควรแสวงหาหนทางที่ไม่ตาย เวลานั้นพระอัสสชิเถระเจ้าเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์แล้วก็กลับออกไป สารีบุตรปริพาชกก็เข้าไปหาแสดงความชื่นชมยินดีมีวาจาปราศัยตามธรรมเนียมแล้ว ก็ยืนอยู่ที่สมควรแก่ตน ครั้นยืนอยู่เรียบร้อยแล้วก็ถามพระอัสสชิเถระเจ้าว่านี่แน่ท่าน อินทรีย์ของท่านผ่องใสดีจวิวันของท่านก็ผ่องใสดีท่านบรรพชาเฉพาะต่อใคร ใครเป็นครูของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิเถระเจ้า ตอบว่า พระมหาสมณะผู้เป็นสักยบุตรผู้บรรพชาจากสักยตระกูลมีอยู่ข้าพระเจ้า บรรพชาเฉพาะต่อพระมหาสมณะผู้เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นครูของเราเราชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สารีบุตรปริพาชกจึงถามว่าครูของท่านสั่งสอนอย่างไร พระเถระเจ้าตอบว่าเรายังเป็นผู้ใหม่ยังบรรพชาไม่นาน เพิ่งมาสู่พระธรรมวินัยนี้เราไม่อาจแสดงธรรมให้พิสดารได้ นอกจากจะว่าเฉพาะใจความให้ท่านฟังโดยย่อเท่านั้น สารีบุตรปริพาชกจึงว่าท่านว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม ท่านจงว่าเฉพาะใจความให้ข้าพเจ้าฟังเถิดข้าพเจ้าต้องการเฉพาะใจความเท่านั้น พยัญชนะมากพยัญชนะมากจะมีประโยชน์อะไร ลำดับนั้นพระอัสสชิเถระเจ้าได้แสดงธรรม ปริยายแก่ สารีบุตรปริพาชกว่า ธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุพระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น ทรงแสดงความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะทรงแสดงอย่างนี้ดังนี้ ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีมลทินก็ได้เกิดขึ้นแก่สารีบุตรปริพาชก ก็ได้ฟังธรรมปริยายนี้ว่า น่าจะอ่านว่าธรรมปริยายครับ เพราะได้ฟัง ธรรมปริยายนี้ว่า ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งสิ้นต้องมีความดับไปเป็นธรรมดา สารีบุตรปริพาชกกล่าวต่อไปว่าอันนี้แหละเป็นธรรม ถ้าว่ามีเพียงเท่านี้ท่านก็ได้แทงตลอดซึ่งทางอันไม่เศร้าโศกแล้ว พวกข้าพเจ้าไม่ได้เห็นของอันไม่เศร้าโศกนี้มาหลายหมื่นกัปแล้วดังนี้ ลำดับนั้นสารีบุตรปริพาชกจึงลาไปหาโมคคัลลานะปริพาชก โมคคัลลานะปริพาชกได้แลเห็นสารีบุตรปริพาชกมาแต่ไกลก็กล่าวขึ้นว่า อินทรีย์ทั้งหลายของท่านผ่องใสดีชวิวันของท่านหมดจดดีท่านได้สำเร็จสิ่งที่ไม่ตายบ้างหรือ สารีบุตรตอบว่าเราได้สำเร็จสิ่งที่ไม่ตายแล้วโมคคัลลาจึงถามว่าท่านได้สำเร็จสิ่งที่ไม่ตายนั้นคืออย่างไร สารีบุตรตอบว่าคือเราได้พบภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าพระอัสสชิ กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ มีการก้าวหน้าถอยกลับการแลไปแลมาการคู่เหยียดการหน้าเลื่อมใส มีจักษุอันทอดลงสมบูรณ์ด้วยอิริยาบถเป็นอันดี ครั้นเราเห็นแล้วจึงคิดว่าบุคคลเขาว่าใครเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นผู้เดินตามทางพระอรหันต์ ซึ่งมีอยู่ในโลกนี้ภิกษุนี้ก็เป็นผู้หนึ่งในจำพวกพระอรหันต์เหล่านั้น ถึงอย่างไรก็ดีเราก็ควรเข้าไปถามภิกษุนี้ว่า ท่านบรรพชาเฉพาะต่อใครใครเป็นครูของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใครแล้วเรากลับคิดได้ว่า ไม่ใช่เวลาถามภิกษุนี้เพราะภิกษุนี้กำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในละแวกบ้าน เราควรติดตามภิกษุนี้ไปธรรมดาผู้ต้องการประโยชน์ควรแสวงหาทางที่ไม่ตาย พอพระอัสสชิเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับออก ไปแล้ว เราจึงเข้าไปหาพระอัสสชิกล่าววาจาปราศัยตามธรรมเนียมแล้ว จึงถามขึ้นว่านี่แน่ท่าน อินทรีย์ของท่านผ่องใสดีผิวพรรณของท่านผ่องหมดจดดีท่านบรรพชาด้วยตั้งใจต่อใครใครเป็นครูของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใครพระอัสสชิตอบเราว่า พระมหาสมณะผู้เป็นสักยบุตรผู้บรรพชาจากสักยตระกูลมีอยู่เราได้บรรพชาตั้งใจต่อพระมหาสมณะผู้เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นครูของเรา เราชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เราจึงถามว่าครูของท่านสั่งสอนว่าอย่างไร พระอัสสชิตอบว่าเราเป็นผู้ใหม่บรรพชายังไม่นานเพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้ เราไม่อาจแสดงธรรมให้พิสดารได้นอกจากจะแสดงเฉพาะใจความโดยย่อเท่านั้น เราจึงว่าท่านจะแสดงน้อยหรือมากก็ตาม ท่านจงแสดงเฉพาะข้อความต่อข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าต้องการใจความเท่านั้นพยัญชนะมากจะมีประโยชน์อะไร ลำดับนั้นภิกษุผู้ชื่อว่าอัสสชิก็ได้ทรงก็ได้แสดงธรรมปริยายอันนี้ว่า ธรรมดาว่าสิ่งใดเกิดจากเหตุพระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น ทรงแสดงความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะทรงแสดงอย่างนี้ ลำดับนั้นธรรมจักษุอันปราศจากธุลีมลทินก็ได้เกิดขึ้นแก่โมคคัลลานะปริพาชกว่า ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งสิ้นต้องมีความดับไปเป็นธรรมดา พอได้ฟังธรรมปริยายนี้แล้วโมคคัลลานะปริพาชกจึงกล่าวต่อไปว่า อันนี้แหละเป็นธรรม ก็ที่ว่าก็มีเพียงเท่านี้ ท่านได้แทงตลอดซึ่งทางอันไม่เศร้าโศกแล้วพวกเราไม่ได้เห็นทางอันไม่เศร้าโศกนี้มาหลายหมื่นกัปแล้วดังนี้ ลำดับนั้น โมคคัลลานะปริพาชกจึงกล่าวต่อสารีบุตรปริพาชกว่าเราพากันไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย สารีบุตรปริพาชกจึงตอบว่าพวกปริพาชกสองร้อยห้าสิบคนนี้ได้อาศัยพวกเรา เห็นแก่พวกเราจึงได้อยู่ในที่นี้เราควรบอกเขาก่อนเขาจะได้ทำตามความคิดความเห็นของเขา ลำดับนั้นสารีบุตรโมคคัลลาจึงพากันไปหาพวกปริพาชกบอกว่าพวกเรา จะไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระศาสดาของพวกเราพวกปริพาชกจึงกล่าวขึ้นว่า พวกข้าพเจ้าอยู่ในที่นี้ก็เพราะท่านทั้งสองถ้าท่านทั้งสองจากประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระมหาสมณะพวกข้าพเจ้าทั้งสิ้น ก็จากประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระมหาสมณะเหมือนกัน ลำดับนั้นสารีบุตรโมคคัลลาจึงไปบอกสนชัยปริพาชกว่าพวกข้าพเจ้าจะไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นครูของพวกข้าพเจ้า สนชัยปริพาชก จึงห้ามว่า ท่านทั้งหลายอย่าไปเลยพวกเราทั้งสามจะช่วยกันบริหารคณะนี้ไป สารีบุตรโมคคัลลาก็กล่าวขึ้นอย่างนั้นอีกเป็นครั้งที่สองที่สามสนใจปริพาชกก็ห้ามอย่างนั้นอีก แต่สารีบุตรโมคคัลลาได้พาปริพาชกสองร้อยห้าสิบคนนั้นไปสู่พระเวฬุวัน โลหิตอันร้อนก็ได้พุ่งออกจากปากของสนชัยปริพาชกในที่นั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นสารีบุตรโมคคัลลา มาแต่ไกลจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า โกริตะอุปติสสะสองสหายนั้นกำลังมาคู่แห่งสาวกของเรานั้นจะมีขึ้น จักเป็นคู่สาวกอันเลิศคู่สาวกอันดีของเราผู้ตถาคตดังนี้ ตอนนี้ท่านได้กล่าวเป็นคาถาประพันธ์ไว้มีเนื้อความว่า สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงพยากรณ์สองสหายผู้มีญาณวิสัยอันลึกซึ้ง ผู้น้อมใจไปในที่สิ้นอุปธิอันเยี่ยมผู้ไปยังไม่ถึงพระเวฬุวันว่า โกริตะกับอุปติสสะสองสหายนั้นกำลังมาคู่แห่งสาวกอันเลิศคู่แห่งสาวกอันดีนั้นจักมีแก่เราตถาคตดังนี้ ลำดับนั้นสารีบุตรโมคคัลลาจึงเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าหมอบลงในที่ที่ใกล้พระบาทของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่าขอให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงมาเป็นภิกษุเถิด เราได้แสดงธรรมไว้ดีแล้วเธอทั้งหลายจงมาประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำให้สิ้นทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานี้ก็ได้สำเร็จแก่ปริพาชกเหล่านั้นดังนี้สิ้นเนื้อความในพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ตติยสมันตปาสาธิกาว่า พระสารีบุตรโมคคัลลานั้นเมื่อยังเป็นคฤหัสถ์อยู่มีชื่อว่าอุปติสสะโกริตะ มีมานพสองร้อยห้าสิบเป็นบริวารได้พากันไปดูมหรสพใหญ่ที่ข้างภูเขาแล้วพากันคิดว่ายังไม่ถึงร้อยปีมหาชนหมู่นี้ก็จะตั้งอยู่ในปากมัจจุราช แล้วสองสหายนั้นก็ถามกันขึ้นใน เมื่อคนทั้งหลายเลิกไปแล้ว แล้วเป็นผู้มีอัธยาศัยเป็นอันเดียวกัน เป็นผู้มี มรณสัญญาปรากฏขึ้นแต่ปรึกษากันว่าเพื่อนเอ๋ยเมื่อความตายมีอยู่พวกเราไม่ควรตาย พวกเราจะแสวงหาความไม่ตายดังนี้ ปรึกษากันดังนี้แล้วจึงพร้อมกับบริวารไปบรรพชาอยู่ในสำนัก ของสนชัยปริพาชกเพื่อแสวงหาความไม่ตายอยู่มาไม่ช้าไม่นาน ก็ได้เล่าเรียนหมดความรู้ของสนใจปริพาชกนั้น เมื่อมองไม่เห็นความไม่ตายจึงถามว่าข้าแต่อาจารย์สาระอย่างอื่นในความรู้ของท่านยังมีอยู่หรือ สนชัยปริพาชกตอบว่าไม่มี ความรู้ของเรามีเพียงเท่านี้พอได้ฟังดังนี้แล้วจึงได้ตั้งกติกากันไว้ว่า ความรู้อันนี้เป็นของเปล่าเป็นของไม่มีสาระเสียแล้ว ในเราทั้งสองนี้ผู้ใดได้สำเร็จความไม่ตายก่อนผู้นั้นจงบอกกันดังนี้ ข้อที่กล่าวถึงสารีบุตรปริพาชกติดตามพระอัสสชิเถระเจ้าไปนั้น คือเมื่อพระอัสสชิเถระเจ้าออกจากกรุงราชคฤห์ไปฉันจังหันอยู่ที่แห่งหนึ่งนั้นสารีบุตรปริพาชก ก็ได้ไปคอยปฏิบัติด้วยการหาน้ำถวายทั้งน้ำฉันทั้งน้ำใช้ เมื่อท่านฉันแล้วจึงได้ถามปัญหาดังที่ว่ามาแล้วนั้น ข้อที่พระอัสสชิเถระเจ้ากล่าวว่า เราไม่อาจแสดงให้พิสดารได้นั้นไม่ใช่เป็นเพราะเหตุอย่างอื่น ด้วยว่าพระเถระเจ้าได้เป็นพระอรหันต์ชั้นปฏิสัมภิทา แต่ที่ท่านว่าเราไม่อาจแสดงให้พิสดารได้นั้นเป็นด้วยท่านคิดว่า เราจะทำให้ปริพาชกนี้เกิดความเคารพในธรรม ท่านถือเอาความที่ท่านไม่สามารถในวิสัยของพระพุทธเจ้าโดยอาการทั้งปวงท่านจึงได้กล่าวอย่างนั้น คำว่าธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุนั้นมีคำอธิบายว่าธรรมที่เกิดจากเหตุนั้นได้แก่เบญจขันธ์ คำนี้เล็งเอาทุกขอริยสัจ คำว่าพระตถาคตเจ้าได้ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นคือพระตถาคตเจ้า ได้ทรงแสดงสมุทัยสัจ คำว่าความดับแห่งธรรมเหล่านั้นหมายความดับคือความไม่เป็นไปแห่งสัจจะทั้งสองคือทุกข์กับสมุทัยนั้น ข้อนี้เล็งเอานิโรธ อริยสัจนิโรธอริยสัจ ในที่นี้ถึงไม่ได้กล่าวมรรคอริยสัจไว้ตามรูปของตนก็ดี ก็เป็นอันได้กล่าวไว้โดยในแล้ว เพราะเมื่อได้กล่าวนิโรธแล้วก็เป็นอัน เป็นอันใดกล่าวมรรค ด้วย น่าจะอันได้นะก็เป็นอันได้กล่าวมรรคด้วย อีกอย่างหนึ่งว่าคำว่าความดับนั้นคือความหมายดับด้วย คือหมายความดับด้วย อีกอย่างหนึ่งว่าคำว่าความดับนั้นคือหมายความดับด้วย หมายอุบายที่จะให้ดับด้วยจึงเป็นอันว่าคำนี้ได้เล็งถึงอริยสัจสองข้อ คำว่านี้แหละที่เป็นธรรม ถ้ามีเพียงเท่านี้นั้นคือถ้าสิ่งที่ยิ่งกว่านี้ไม่มีเราก็ต้องได้บรรลุเพียงโสดาปัตติผลเท่านั้น ถึงอย่างนั้นก็ดี อันนี้ก็เป็นธรรมอยู่แล้วคำว่าท่านได้แทงตลอดซึ่งทางอันไม่เศร้าโศกแล้วแล้วหรือ หรือเมื่อข้าพเจ้าแสวงหาทางอันไม่เศร้าโศกใด ทางอันไม่เศร้าโศกนั้นท่านได้รู้แจ้งแทงตลอดแล้ว คือท่านได้ถึงแล้วคำว่าไม่ได้เห็นหลายหมื่นกัปแล้วนั้น คือพวกข้าพเจ้าไม่ได้เห็นทางอันไม่เศร้าโศกนี้ หลายหมื่นกัปมาแล้ว สารีบุตรปริพาชกได้แสดงความเสื่อมใหญ่ของตนตลอดกาลนาน ด้วยการไม่เห็นทางอันไม่เศร้าโศกนี้ด้วยประการดังนี้ พระมหาโมคคัลลานะเถระเจ้าบรรพชาอุปสมบทแล้วได้เจ็ดวันจึงได้ตั้งอยู่ในความเป็นพระอรหันต์ ส่วนพระสารีบุตรเถระเจ้าบรรพชาอุปสมบทแล้วได้สิบห้าวัน จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เรื่องของพระเถระผู้เป็นอัครสาวกทั้งสองนี้ มีมาว่าครั้งพระอโนมัทสีพุทธเจ้า เกิดขึ้นในโลกโน้น พระสารีบุตรได้เกิดเป็น สารทดาบสได้ทำปรำสำเร็จด้วยดอกไม้ต่างๆที่อาสมของตนแล้วนิมนต์พระอโนมัทสีกับพระภิกษุสงฆ์ขึ้นนั่งบนอาสนะดอกไม้ และปรารถนาความเป็นอัครสาวก ครั้นปรารถนาแล้วจึงบอกข่าวไปให้สิริวัฒนเศรษฐีปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกที่สองสิริวัฒนเศรษฐีก็ได้สร้างปรำดอกอุบล นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธานไปฉัน แล้วปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกที่สองต่อมาสารธดาบสนั้นจึงได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตรเถระเจ้า ส่วนสิริวัฒน์ส่วนสิริวัฒเศรษฐี ได้มาเกิดเป็นพระมหาโมคคัลลานะโมคคัลลาอันนี้เป็นบุพกรรมของอัครสาวกทั้งสองสิ้นความในอรรถกถา และธรรมเทศนากันนี้และในธรรมเทศนากันนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้